ช่วงนี้ น่าเช็คอินนะครับ ถือว่าเป็นจุดเช็คอินแหล่งใหม่ ในจังหวัดอุบลราชธานีช่วงนี้มาอุบลอย่าลืมนะครับ กับอำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ นี่ ลูกศิษย์นี่เป็นตาแซ่บ <laughs> พาชมพาเที่ยวกับช่องอ้ายมันหมอลำถือว่าเป็นจุดเช็คอิน อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ เชิญชวนมาเที่ยวงานนะครับ
มีเสียง
มาถ่ายมีเสียงมีไฟวิบวับวิบวับ มาเลยนะครับ ช่วงวันที่5ที่6ที่7ที่8เริ่มตั้งแต่วันที่2ที่3ที่เขากินหลายนะครับ แล้วก็ มาเช็คอิน จุดเช็คอินคืออุโมงค์วาวนะครับ พี่น้องมึงเอาเลยนะครับงามบ่งามนะครับ จัดไปนะครับ ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าเจ้าว่ามาอำเภอทุ่งศรีอุดมเชยนะครับ อุโมงค์วาวนะครับของอยากของกินกะหลาย <laughs> นาน อีหยังล่ะอีแม่นี่ เอ๊ะ YouTube ก่อยก็สิเป็น YouTube สายดำมาจากตลาดกับตลาดมืด
แซ่บอย่างเดียวครับ
บ่เห็นอย่าหวังว่าเจ้าสิเห็นหยังเจ้าบ่เห็นหยังดอกเฮ้ย คนเร็วๆเลย จ้าแซ่บบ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  ร้านกระเป๋าก็มีอะไรนี่ คุณนะ ร้านขายอันนี้ก็มี คุณนะ ของกินไก่ทอด แซ่บนัว ขนมโตเกียว แต่ว่ามาตรงศรีอุดมนี่จะพลาดแน่ครับ กากบ่บัดนี้ รีโมทก็มีซิมนะครับ บริการโอนเงินทุกธนาคารนะครับ นี่ข่อยมากเอง นะครับ ของกินของแซ่บมีหลายนะครับอำเภอทุ่งศรีอุดมเชิญชวนนะครับ
ช่องไหน ขนมครกแม่ทอย
จาก ออสไทยบีฟจ้าเนื้อโคขุนจากออสไทยบีฟ รัตนบุรีของดีตำบลเบิดจ้า กัดข้างนอกนุ่มข้างนอกจ้ากัดข้างในนุ่มข้างในกลืนลงไปอร่อยอร่อยจ้า ไม้ละ10 บาท10 บาทกันเลยจ้า
จ้าเนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว
ขีดละ60 บาท
ไม้ละ10 บาทค่ะยินดีรับตัวแทนนะคะ
1 2 3 4
คนฝ่าปี
ได้ยิน